สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปารักและเกม Legend of Runeterra ในหัวข้อ Deck Demacia Elusive Patch 1.6 ครับผม deck นี้เป็น deck ความเร็วปานกลางนะครับ เป็น Mid Range นะ ไม่ใช่ deck aggro นะครับ หลักๆคือใช้ ally ที่มีความสามารถ Elusive เนี่ย ในการตีทำ damage Nexus ฝ่ายตรงข้าม ตัว deck ครับ ใช้แชมเปี้ยน2คนคือเซต ไล่3ได้3 2 Quick Attack ตัวนี้ไม่ Elusive แต่เน้นตีไปเพื่อกดให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดน damage เยอะที่สุด ก่อนจะปิดเกมด้วย Elusive ตอนช่วงกลางเกม ถ้าเกิดเขาไม่บล็อกก็6 damage ครับเต็มๆจากตัวของเซตแล้วก็ Living Shadow ด้วย อีกตัวครับคือลูเซียนะ ไล่2ได้3 2 ถ้าเห็นอะไรตาย 4 ตัว หรือ เมียมันฮะเซนนา Sentinel of Light ตายเนี่ย มันจะแปลงร่างครับผมเป็นลูเซียร่าง level up จาก Quick Attack เป็น Double Attack ครับโจมตี 2 ครั้ง ถ้าเกิดตีเข้าเนี่ยจากเข้า 4 จะเป็นเข้า8ผมแรงมากๆเลย ในทางการเล่นครับ deck นี้อยู่ที่ตอนต้นเกมฮะ เราใช้พวก Navori Blade Scout ใช้แบบ Greenglade Duo ตีเข้าไปทำ damage ช่วงต้นเกมให้ได้ประมาณสัก 5-6 damage ก่อน จากนั้นก็ใช้พวกการ์ดอย่าง Navori Conspirator ครับผมไล่ 2 ได้ 2-2 Elusive ลงมาเพื่อดึง ไอ Blade Scout นี่ขึ้นมือ แล้วลงมาใหม่ครับทำให้มันก็ได้ Elusive อีกรอบหนึ่ง มาช่วยกันตีครับ แล้วการที่เราลงเยอะๆเนี่ยทำให้ตัวของ Greenglade Duo เนี่ยได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย เซนย่า Sentinel of Light นะฮะ เป็นตัวที่ไล่3ที่4 2 Quick Attack ซึ่งก็บล็อกยากอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเขามีตัวใหญ่บล็อกเราได้เนี่ย เราสามารถใช้การ์ดอย่าง Ghost ครับ ทำให้ally ตัวหนึ่งติด Elusive จนจบ turn ก็ตีเข้าไป 4 ครับ ถ้าเกิดเขาไม่มี Elusive มากัน ยิ้มเลยฮะ ไล่3ที่4 2 ติด Elusive ปุ๊บเข้าไปอีก4 damage ใน turn ที่ 3 หรือ 4 แล้วแต่ mana ที่เก็บไว้ Conclusive Palm ครับ เป็นใบที่เอาไว้ stun ฝ่ายตรงข้าม ไม่ให้บล็อกเรารวมถึงได้ตัว 3-2 มาช่วยตีด้วย Gristle Ranger ครับ ไล่ 4 ได้ 3-1 Scout ใบนี้นี่จำได้ว่าตอน patch ก่อนนะมัน 4-1 เก่งเกินไปฮะ โดน nerf ไปเป็น 3-1 แต่ 3-1 ก็ยังเก่งอยู่นะ ถัดไปครับ Loren Bladekeeper ครับผม ใบนี้เนี่ย ลงมาปุ๊บปั๊มบวก2-2 ให้เพื่อน 1 ตัว ซึ่งแน่นอนครับเราปั๊มตัว Elusive อยู่แล้ว ผลคือพอเป็นตัว Elusive เนี่ย มันก็ตีเขาได้เต็มๆครับผม damage เพิ่มขึ้นอีก ถัดไปครับ Great Horn Companion ครับ ไล่ 5 เนี่ยได้ 5-5 Scout ครับ ใบนี้ก็แสบนะถ้าเกิด combo กับเจ้า Ghost เนี่ย สมมติว่าไล่ไอเนี่ย turn ก่อน ได้ 55 Scout ถูกป่ะ เข้า turn เรา ติด Ghost ครับ Elusive 55 ตีไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ ด้วยความสามารถของมันคือ Scout เนี่ยมันตี แบบ Scout หนึ่งที แล้วก็ตีแบบไม่ Scout ได้หนึ่งทีเป็น10 damage แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ เราสามารถไล่ Relentless Pursuit ครับผมแรลลี่ ผลคือ ไอเนี่ยตีแล้ว2ครั้ง10 damage เราแรลลี่ซ้ำอีกครั้งครับ ตีอีก2ทีเป็น20 damage ตายพอดีผม combo นี้เรียกว่าถ้าเกิดใครเผลอโดนไปเนี่ยร้องทันทีครับผม โอเคแนะนำการ์ด deck กันเท่านี้เล่นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เล่น Demacia Elusive ครับเจอกับเซนจูนี่กับสเวน อย่างนี้ดีกว่า ลูเซียนมาครับผม ปล่อยผ่านครับอันนี้ เก็บ mana ไว้ใช้นี่ครับ Ranger Resolve
There's a chill in the air.
เผื่อเขามียิง 1ยิง2อะไรเงี้ยจะได้ใช้นี่แก้ได้
I'll try anyone.
มานาเขาหมดแล้วครับแก้ไม่ได้แล้วตีครับอย่างนี้
Burn away the shadows.
ตายไป
Fire knows its own.
They're as good as dead.
You're adorable when you're angry.
มาครับถ้าตีก็ให้เข้า เอาจบสิ่งนี้ เข้ามา1ครับผม
Bring in the heat.
ตีคู่ไปก่อนเลย
Let the flames take you.
Strength in grace, beauty in the blade.
จบเทิร์นครับ แปลงร่างครับผม
We're gonna need more coffins. Victory awaits. Glory, cunning, excuses for war.
สตันครับ ต้องยอมตายครับอันนี้ไม่รอดจริง เขาเหลือ3ใบบนมือฮะ
Slow down, will you?
มีการ์ดฆ่าหรือเปล่า
Fight or die.
โอเค
Old masks
ปั๊มไว้ก่อนครับ
I see clearly.
Here we go.
ตีครับผม Elusive ตีเข้าไปฮะ
Face me.
The balance wills it. I'll take everything.
จบแล้วครับ Elusive Demacia ครับประมาณนี้ เสกก็ตีเข้าไปเลยฮะ